ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครูสุมิตาในรายวิชาทัศนศิลป์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในหน่วยการเรียนรู้ที่หก เรื่องการประเมินงานทัศนศิลป์ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันในเนื้อหาบทเรียนนี้แล้วนะคะ ผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์นะคะ จากตัวชี้วัดมีดังนี้ค่ะ ประเมินงานทัศนศิลป์และบรรยายถึงวิธีปรับปรุงงานของตนเองและผู้อื่นโดยใช้เกณฑ์ที่กำหนดให้ค่ะ ค่ะ ผังสาระการเรียนรู้นะคะ เรื่องการประเมินงานทัศนศิลป์ประกอบไปด้วยเกณฑ์การประเมินงานทัศนศิลป์ ผู้ประเมินผลงาน และการนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันในบทเรียนนี้นะคะ ครูทรายมีรูปภาพมาให้นักเรียนเนี่ยได้ลองสังเกตดูนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างในภาพนี้คะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยพร้อมกันเลยค่ะ สิ่งที่นักเรียนเห็นนะคะ ก็จะเป็นผลงานทางทัศนศิลป์ที่มีความหลากหลายนะคะ ในห้องแสดงงาน แล้วก็มีผู้ชมผลงานนะคะ นั่งจ้องนั่งมองผลงานอยู่ค่ะ ซึ่งแต่ละคนนะคะก็ย่อมมีความหลากหลายในการชื่นชอบผลงานค่ะ ภาพต่อไปนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างระหว่างสองภาพนี้คะ สองภาพนี้เป็นงานศิลปะค่ะ แต่เป็นงานศิลปะคนละประเภทกันนะคะ ภาพที่หนึ่งเป็นผลงานสามมิติ ภาพที่สองเป็นผลงานสองมิติค่ะ แล้วเราจะตัดสินหรือประเมินผลงานสองแบบนี้อย่างไรคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในบทเรียนนี้เลยค่ะ ค่ะ เกณฑ์การประเมินผลงานทัศนศิลป์นะคะ การประเมินนะคะ การประเมินเป็นการตัดสินผลงานตามเกณฑ์ที่กำหนดให้ค่ะอาจออกมาในรูปแบบคะแนน หรือตัดสินกันด้วยการแสดงความคิดเห็นว่าดีหรือไม่ดีอย่างไร ในการประเมินผลงานทัศนศิลป์ ผู้ประเมินแต่ละคนย่อมมีความคิด ทัศนคติ รสนิยมที่แตกต่างกันออกไป อาจจะมีความชอบไม่ชอบเหมือนกันหรือไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ การประเมินงานทัศนศิลป์เนี่ยย่อมมีความยุติธรรม เราจึงควรกำหนดหลักเกณฑ์นะคะในการประเมินโดยคำนึงถึงวัตถุประสงค์ในการสร้างสรรค์ผลงานนั้นๆค่ะ ค่ะ หลักเกณฑ์การประเมินงานทัศนศิลป์มีองค์ประกอบ ห้า ข้อด้วยกันดังนี้ค่ะ หนึ่ง การสื่อความหมายตามแนวเรื่องที่กำหนด การสื่อความหมายผลงานนะคะ มีความชัดเจนมากน้อยเพียงใดเนี่ย จะต้องมีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์หรือหัวข้อที่กำหนดไว้หรือไม่ ค่ะ ดูรูปภาพตัวอย่างเลยค่ะ ค่ะ สามารถสื่อสารเรื่องราวนะคะ สอดคล้องกับวัตถุประสงค์หัวข้อที่ตั้งเอาไว้ค่ะ ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ สอง ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และจินตนาการค่ะ มีจินตนาการในการสร้างสรรค์จากหัวข้อที่กำหนด เกิดเป็นผลงานจากความคิดของตนเอง หรือพัฒนาสิ่งที่มีอยู่แล้ว ให้ก้าวหน้าพัฒนาเกิดความแตกต่างและไม่ซ้ำใครค่ะ ค่ะ นักเรียนดูรูปภาพผลงานตัวอย่างเลยนะคะ เป็นงานประติมากรรมสามมิติค่ะนะคะ โดยเน้นทัศนธาตุนะคะ ที่มีความเป็นจุดนูนออกมาจากพื้นผิวของงานประติมากรรมค่ะ ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ องค์ประกอบที่สามนะคะ ความงามตามหลักการจัดองค์ประกอบทางทัศนศิลป์ค่ะ ความงามตามหลักการจัดองค์ประกอบทางงานทัศนศิลป์ เช่น ความสมดุลของผลงาน ความกลมกลืน ความขัดแย้ง ความมีเอกภาพ การซ้ำหรือการเน้นจุดสนใจค่ะ ดังรูปภาพตัวอย่างดังต่อไปนี้เลยค่ะ รูปภาพมีความเป็นเอกภาพ มีการซ้ำกันนะคะ การจัดวางของดอกไม้ที่ซ้ำกัน แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีความกลมกลืนของสีสันและจุดสนใจอยู่ที่ดอกไม้ค่ะ ค่ะ องค์ประกอบที่สี่นะคะ เทคนิคและกรรมวิธีในการสร้างสรรค์งานค่ะ เทคนิคและกรรมวิธีในการสร้างงานนะคะ ต้องสอดคล้องกับแนวเรื่องและแนวความคิดที่จะนำเสนอ มีความประณีตและมีความกล้าที่จะทดลองสิ่งใหม่ๆค่ะ นักเรียนดูรูปภาพตัวอย่างเลยนะคะ ศิลปินเนี่ยกล้าที่จะใช้วัสดุนะคะที่มีความแตกต่าง จนสร้างสรรค์จนเกิดเป็นงานประติมากรรมเกิดขึ้นมาค่ะ ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ องค์ประกอบที่ห้า คุณภาพและคุณค่าต่อผู้ชมค่ะ ผลงานจะมีคุณภาพนะคะ หรือคุณค่าต่อผู้ชม ก็ต้องมีคุณภาพสอดคล้องกับแนวเรื่อง ระยะเวลาที่ทำงาน และผลงานมีความงาม สร้างสิ่งที่ดีและให้ข้อคิด มีสุนทรียภาพต่อสังคมค่ะ ดังรูปภาพตัวอย่างเลยนะคะ เห็นรูปภาพนี้นะคะ แล้วรู้สึกสบายตาและสบายใจใช่ไหมคะ ค่ะ มาถึงช่วงคำถามพัฒนาการคิดค่ะ ครูทรายมีข้อคำถามให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันตอบคำถามนะคะ มาข้อที่หนึ่งเลยค่ะ การประเมินงานทัศนศิลป์มีลักษณะอย่างไรค่ะ ให้เวลาคิด ห้า วินาทีค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะมาดูคำตอบนะคะการตัดสินผลงานตามเกณฑ์ที่กำหนดประกอบไปด้วยการสื่อความหมายของผลงานจินตนาการความคิดสร้างสรรค์การจัดองค์ประกอบเทคนิคการสร้างสรรค์ผลงานรวมถึงคุณภาพและคุณค่าของผลงานค่ะ ค่ะมาดูข้อถัดมานะคะข้อที่สองการประเมินผลงานทางทัศนศิลป์มีประโยชน์อย่างไรค่ะ ให้เวลาห้าวินาทีค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบกันเลยนะคะให้ศิลปินมีพัฒนาการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอย่างสม่ำเสมอค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้สังเกตและวิเคราะห์กันไปแล้วนะคะเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจกันค่ะ การประเมินงานทัศนศิลป์ผู้ประเมินย่อมมีความชอบและข้อคิดเห็นที่แตกต่างกันดังนั้นเพื่อให้เกิดความยุติธรรมเราจึงควรกำหนดหลักเกณฑ์ในการประเมินงานโดยคำนึงถึงวัตถุประสงค์ของการสร้างผลงานเป็นหลักค่ะเช่นงานสองมิติและงานสามมิติค่ะ ผู้ประเมินผลงานการประเมินในชั้นเรียนเป็นการเน้นย้ำกระบวนการทำงานให้แก่ผู้เรียนและกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการปรับปรุงพัฒนาผลงานของตนเองให้ดีขึ้นค่ะเราสามารถแบ่งผู้ประเมินผลงานได้เป็นสามกลุ่มดังนี้ค่ะ ผู้ประเมินผลงานคือ หนึ่ง ครูผู้สอน สอง เพื่อนร่วมชั้นเรียน สาม ผู้สร้างผลงานค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะหนึ่ง ทางด้านครูผู้สอนนะคะเป็นการประเมินถึงความเข้าใจในเนื้อหาที่ผู้เรียนได้เรียนไปแล้วว่ามีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใดค่ะ สอง เพื่อนร่วมชั้นเรียนนะคะเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะคะ ในลักษณะของผู้ประเมินผลงานจะต้องมีความเป็นกลางโดยใช้เกณฑ์ที่กำหนดเป็นหลักค่ะ สาม ผู้สร้างผลงานในฐานะผู้ประเมินผลงานจะต้องมองผลงานของตนเองในแง่มุมของผู้ชมว่ารู้สึกอย่างไรต่อผลงานค่ะ ค่ะมาถึงในช่วงคำถามพัฒนาการคิดนะคะครูทรายมีคำถามจะถามนักเรียนค่ะ ผู้ประเมินผลงานทัศนศิลป์ควรมีคุณธรรมในข้อใดมากที่สุดคะ ให้เวลาห้าวินาทีค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูคำตอบพร้อมกันเลยนะคะ แนวคำตอบที่ได้คือความยุติธรรมค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูสรุปข้อมูลเกี่ยวกับผู้ประเมินผลงานทัศนศิลป์กันนะคะ ค่ะ ประกอบไปด้วยผู้ประเมินผลงานทัศนศิลป์ หนึ่ง ครูผู้สอน สอง เพื่อนร่วมชั้นเรียนกับ สาม ผู้สร้างสรรค์ผลงานค่ะ ค่ะ การนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน การนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน เป็นการบรรยายถึงลำดับขั้นตอนแนวความคิด วิธีการในการสร้างสรรค์ผลงาน รวมถึงวิเคราะห์อุปสรรคและปัญหาในการสร้างงานค่ะ นอกเหนือจากการสร้างผลงานชิ้นสำเร็จเพียงอย่างเดียวนะคะ การนำเสนออาจมีสองรูปแบบค่ะ เช่นแบบกลุ่มกับแบบเดี่ยวค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการนำเสนอรูปแบบคนเดียวดูนะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง แนะนำชื่อของตัวเอง ชั้นเลขที่ค่ะ สอง แนะนำผลงานและที่มาแรงบันดาลใจในการสร้างงานและรายละเอียดของผลงานค่ะ สาม แนวความคิดในการสร้างสรรค์ผลงาน สี่ เทคนิควัสดุอุปกรณ์ สิ่งที่นำมาใช้ในการสร้างงานค่ะ ห้า วิธีทำขั้นตอนและวิธีการสร้างสรรค์ผลงานค่ะ หก ปัญหาอุปสรรค ปัญหาที่พบในการสร้างสรรค์ผลงานค่ะ เจ็ด แนวทางในการแก้ปัญหาและการพัฒนาผลงานค่ะ แปด ถามตอบเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ชมเนี่ยนะคะ ถามถึงข้อสงสัยในผลงานค่ะ เก้า สรุปผลความพึงพอใจและการตอบรับจากผู้ชมค่ะ แบบที่สอง ขั้นตอนการนำเสนอในรูปแบบกลุ่มค่ะ หนึ่ง แนะนำสมาชิกภายในกลุ่มนะคะ ในการแนะนำสมาชิกภายในกลุ่ม อาจจะบอกชื่อชั้นเลขที่และหน้าที่การรับผิดชอบภายในกลุ่มค่ะ สอง แนะนำผลงานที่มาแรงบันดาลใจ ชื่อผลงานและรายละเอียดของผลงานค่ะ สาม แนวความคิดในการสร้างสรรค์ผลงาน สี่ เทคนิควัสดุอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์ผลงาน ห้า วิธีการทำขั้นตอนและวิธีการสร้างสรรค์ผลงานค่ะ หก ปัญหาอุปสรรคและปัญหาที่พบในขณะสร้างสรรค์ผลงานค่ะ เจ็ด แนวทางในการแก้ปัญหาและการพัฒนาผลงานค่ะ แปด ถามตอบเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ชมซักถามถึงข้อสงสัยในตัวผลงานค่ะ เก้า สรุปความพึงพอใจและการตอบรับจากผู้ชมค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการนำเสนอในรูปแบบกลุ่มนะคะ สมาชิกในแต่ละกลุ่มอาจจะร่วมกันรับผิดชอบในหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งก็ได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างขั้นตอนการพัฒนาแนวความคิดสู่การสร้างสรรค์เป็นผลงานจริงกันค่ะ ภาพตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ มีชื่อผลงานว่าความเหมือนที่แตกต่างค่ะ เรามาดูแนวความคิดกันเลยนะคะ ศิลปินกล่าวว่าสิ่งใดๆไม่ว่าจะเป็นชีวิตมนุษย์สัตว์หรือสิ่งของต่างๆ จะมีจุดเริ่มต้นของการเกิดที่คล้ายๆกัน แต่การดำเนินไปของแต่ละชีวิตย่อมมีความแตกต่างกัน แต่สุดท้ายก็จะกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งคือการสูญสลายและแตกดับไปในที่สุดค่ะ ดูรูปภาพตัวอย่างเลยค่ะ อันนี้เป็นที่มาของแรงบันดาลใจของศิลปินนะคะ เป็นภาพหอยสังค่ะ กับภาพเครื่องปั้นดินเผาค่ะ สอง แบบร่างค่ะ ศิลปินได้ร่างแบบผสมผสานกันระหว่างหอยสังกับเครื่องปั้นดินเผาค่ะ อันนี้เป็นต้นแบบร่างนำไปสู่ผลงานจริงค่ะ ซึ่งเป็นผลงานการสร้างสรรค์ในลักษณะงานประติมากรรมค่ะ นำมาจัดวางค่ะ ค่ะตัวอย่างที่สองนะคะมาดูผลงานกันเลยค่ะผลงานนี้มีชื่อว่าสหัสวรรษค่ะแนวความคิดของศิลปินศิลปินต้องการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อรัชกาลที่เก้าค่ะ แรงบันดาลใจของภาพนี้นะคะ หนึ่ง เสาที่เป็นตาแผ่นเหล็กหกสิบชิ้นแสดงถึงการเฉลิมฉลองครบรอบหกสิบปีของรัชกาลที่เก้าค่ะ สอง แผ่นเหล็กสี่เหลี่ยมจำนวนแปดสิบชิ้นแสดงถึงพระชนมพรรษาของรัชกาลที่เก้าค่ะกับ สาม ส่วนโค้งที่เชื่อมติดกันทั้งสองชิ้นแทนความปรารถนานะคะให้รัชกาลที่เก้าทรงมีพระชนมพรรษาที่ยาวนานและทรงพระเกษมสันต์ค่ะ ลองชมรูปภาพตัวอย่างเลยนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะเป็นต้นแบบภาพร่างของศิลปินค่ะ ศิลปินก็ได้ออกแบบภาพร่างสเก็ตเอาไว้นะคะ จนนำไปสู่ภาพผลงานจริงค่ะ ภาพผลงานจริงนี้เป็นงานประติมากรรมนะคะเป็นงานประติมากรรมแนวจัดวางบนพื้นที่ค่ะ ค่ะมาถึงการทำกิจกรรมกันแล้วนะคะครูทรายจะให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันวิเคราะห์และเปรียบเทียบการนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนในแบบเดี่ยวและแบบกลุ่มกันค่ะว่ามีความเหมือนและความแตกต่างกันอย่างไรลงในแผนภาพความคิดที่กำหนดให้ค่ะ ค่ะให้เวลาสิบวินาทีค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะเรามาดูแนวคำตอบกันเลยนะคะ สิ่งที่ต่างกันของการนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนแบบเดี่ยวค่ะ การนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนแบบเดี่ยวเนี่ยจะมีผู้นำเสนอผลงานเนี่ยเพียงคนเดียวโดยการบรรยายรายละเอียดของผลงานในด้านต่างๆค่ะ สิ่งที่ต่างกันของผลงานหน้าชั้นเรียนแบบกลุ่มเรามาดูกันเลยนะคะ สิ่งที่ต่างกันของการนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนแบบกลุ่มเนี่ยจะมีผู้นำเสนอผลงานเนี่ยตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะคะโดยอาจจะแบ่งการบรรยายในลำดับขั้นตอนต่างๆตามจำนวนสมาชิกภายในกลุ่มค่ะ สิ่งที่เหมือนกันนะคะสิ่งที่เหมือนกันระหว่างการนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนแบบเดี่ยวและการนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนแบบกลุ่มนะคะเป็นการบรรยายลำดับขั้นตอนแนวความคิดวิธีการอุปสรรคปัญหาและการแก้ไขพัฒนาผลงานทัศนศิลป์ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้สังเกตวิเคราะห์และเรียนรู้กันไปแล้วนะคะทีนี้เรามาสรุปถึงความรู้ความเข้าใจกันค่ะ การนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนเนี่ยประกอบไปด้วยการนำเสนอหน้าชั้นเรียนแบบเดี่ยวและรูปแบบกลุ่มโดยการนำเสนอแนวความคิดที่เป็นลำดับขั้นตอนวิธีการการสร้างสรรค์ผลงานรวมถึงการวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไขในการพัฒนาผลงานของผู้สร้างงานที่มีต่อผู้ชมในชั้นเรียนค่ะ ค่ะมาถึงกิจกรรมภาระงานและชิ้นงานกันแล้วนะคะครูทรายให้นักเรียนเลือกภาพผลงานที่นักเรียนชื่นชอบนะคะจำนวนหนึ่งผลงานนะคะจะเป็นงานจิตรกรรมประติมากรรมหรืองานสถาปัตยกรรมก็ได้ค่ะจากนั้นนะคะให้นักเรียนประเมินผลงานลงในแบบบันทึกที่กำหนดให้เลยค่ะ นักเรียนอาจจะหาเป็นรูปภาพนะคะแล้วแปะลงในแบบบันทึกค่ะจากนั้นนะคะนักเรียนก็ตอบคำถามในแต่ละข้อดังนี้เลยค่ะหนึ่ง ชื่อผลงานค่ะ สอง การประเมินการสื่อความหมายตามแนวเรื่องที่กำหนดค่ะ สาม การประเมินความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และจินตนาการค่ะ สี่ การประเมินความงามตามหลักการจัดองค์ประกอบทางทัศนศิลป์ค่ะ ห้า การประเมินเทคนิคและกรรมวิธีในการสร้างสรรค์งาน หก การประเมินคุณภาพและคุณค่าต่อผู้ชมค่ะ จากนั้นให้นักเรียนเขียนแนวทางการปรับปรุงแก้ไขของผลงานได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่นักเรียนได้สังเกตและวิเคราะห์กันไปแล้วนะคะเรามาสรุปหลักการหลังการปฏิบัติค่ะในการตัดสินผลงานทัศนศิลป์ในแต่ละผลงานผู้ประเมินเนี่ยย่อมมีมุมมองความคิดหรือแนวความคิดที่แตกต่างกันออกไปการประเมินผลงานทัศนศิลป์ตามหลักของการประเมินและเนี่ยจึงมีความสำคัญและมีความจำเป็นเพื่อให้การประเมินเนี่ยดำเนินไปอย่างยุติธรรมและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้สร้างผลงานและผู้ประเมินค่ะ ค่ะเมื่อนักเรียนได้ทำชิ้นงานในเรื่องของการประเมินงานทัศนศิลป์ไปแล้วนะคะครูทรายจะให้นักเรียนเนี่ยออกมานำเสนอผลงานของตนเองเนี่ยให้เพื่อนๆฟังหน้าชั้นเรียนค่ะโดยครูทรายและเพื่อนๆจะร่วมกันประเมินผลงานของนักเรียนที่นำเสนอนะคะดูซิว่านักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องของการประเมินงานทัศนศิลป์ได้ถูกต้องหรือไม่พร้อมกับให้คำแนะนำนะคะเพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้เป็นแนวทางในการพัฒนาและปรับปรุงผลงานให้ดีขึ้นต่อไปค่ะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เนื้อหาในเรื่องของการประเมินงานทัศนศิลป์ไปแล้วนะคะครูทรายหวังว่านักเรียนเนี่ยคงจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้เนี่ยนะคะนำไปประเมินผลงานของตนเองหรือของเพื่อนๆตลอดจนนำความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการประเมินงานทัศนศิลป์ไปประยุกต์ใช้ในการประเมินผลงานในวิชาอื่นๆนะคะและเป็นแนวทางในการพัฒนาผลงานของตนเองในทุกๆรายวิชาให้ดีขึ้นค่ะ หรืออาจจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะนำไปเผยแพร่ให้ผู้อื่นต่อไปค่ะโดยอาจจะเผยแพร่ในช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียนะคะเช่น Facebook Instagram และ YouTube ค่ะพบกับครูสุมิตาได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ